สวัสดีครับ ผมชื่อนายนฤทธิ์แก้วดอนหันครับ ทำงานอยู่ที่ชลบุรี ผมออกรถกับเซลแม็กนะครับ บริการเขาดีมาก มีรถสไลด์ส่งถึงบ้าน มีไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ เซลแม็กครับ